เจริญธรรมสำนึกดีครับ พบกับบอกเล่าข่าวบวรศาลีอโศกนะครับ
กิจกรรมวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาที่บวรศาลีอโศก เป็นช่วงเวลาที่พระภิกษุจะอยู่ประจำที่ตลอดพรรษาสามเดือน หากไม่มีเหตุจำเป็นก็จะไม่ไปพักค้างที่อื่น ช่วงสถานการณ์โรคโควิดระบาด หลายคนมาพบเจอกันอีกหลังจากห่างหายไปกว่าสองปี วันอาสาฬหบูชา มีญาติธรรมจากพิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร สิงห์บุรี อุทัยธานี ลำปาง แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ และชลบุรี มาร่วมกิจกรรมใส่บาตรเข้าวัดฟังธรรม ต่างนำอาหารมังสวิรัติและพืชผัก ผลไม้ ขนมไทยๆ มาถวายท่านสมณะ และแบ่งปันญาติธรรมได้รับประทานร่วมกันด้วยความเคารพและศรัทธาซึ่งกันและกัน ช่วงเย็นวันอาสาฬหบูชา วัดทั่วไปจะจัดกิจกรรมเวียนเทียนรอบโบสถ์เพื่อถวายบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ละบวรของชาวอโศกถวายสักการะบูชาต่อพระพุทธองค์ด้วยการเวียนธรรม โดยมีสมณะและสิกขมาศเป็นผู้สาธยายธรรม ช่วงวันเข้าพรรษาเป็นเวลาแห่งการบำเพ็ญเพียรของนักปฏิบัติธรรม ด้วยการตั้งตบะธรรม บางคนตั้งใจงดอาหารมื้อเย็น ทานอาหารวันละหนึ่งมื้อ งดขนมหวาน งดทานอาหารเส้น ร่วมทำกิจวัตร อ่านหนังสือธรรมะ และมาวัดฟังธรรมเพิ่มมากขึ้น
เออผมจะมาตั้งตบะเข้าพรรษานี่คือร่วมกิจกรรมทำวัดเช้าเย็นครับ
สาธุเออ
ปีนี้ขอตั้งตบะคุยกับ พ่อบ้านนะ จะถือศีลพรหมจรรย์ตลอดพรรษา
ปีนี้นอกจากพัฒนาฐานศีลห้าแล้วก็ จะ พยายามลดน้ำหนักตัวเองลงค่ะ ตั้งใจว่าเดี๋ยวสามเดือนนี้จะลดลงห้ากิโล
ช่วงบ่ายวันเข้าพรรษา คุณทองปานได้จัดกิจกรรมให้องค์ความรู้ด้านการทำกสิกรรมตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงและการทำโคกหนองนา ได้มีเจ้าภาพทั้งคุณทองปาน นำหน่อไผ่ มะกรูด น้อยหน่า ผักหวานป่า และคุณชมจากอำเภอตาคลี ได้นำหน่อมะพร้าวกว่าร้อยหน่อมาแบ่งปันให้กับผู้เข้าอบรม นำไปปลูกเพื่อสร้างอาหารให้กับผู้คน ความสุดโต่งสองทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ลดละทั้งกามและอัตตา โดยดำเนินตามหลักมัชฌิมาปฏิปทา คือทางสายกลาง ด้วยการปฏิบัติศีล สมาธิ ปัญญา นำพาตนให้พ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง
เจริญธรรมสำนึกดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมค่ายสุขภาพพึ่งตนพ้นทุกข์นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบ ถึงวันอังคารที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวบวรศาลีอโศกร่วมกับญาติธรรม พี่น้องจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม ร่วมกันจัดกิจกรรมค่ายสุขภาพพึ่งตนพ้นทุกข์ เพื่อให้บริการดูแลฟื้นฟูสุขภาพให้กับแม่ๆผู้มีอายุยาว คนวัดและญาติธรรม ด้วยหลักการแพทย์วิถีธรรมยาเก้าเม็ด ของอาจารย์หมอเขียว หลักการแพทย์แผนไทย โดยหมอใกล้ธรรม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จำนวน หกสิบเก้า คน เป็นชาวชุมชน ยี่สิบหก คน สมณะ สามรูป ญาติธรรมจากข้างนอก ยี่สิบเก้า คน และจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม สิบเอ็ด คน โดยมีกิจกรรมดังนี้ เปิดงานโดยท่านสมณะรือคมธรรมกิตติโก สวดมนต์ ฟังธรรม ธรรมะรับอรุณ ธรรมะก่อนฉัน ธรรมะพาพ้นทุกข์ ตะรุ่มตุ้มมง ทบทวนธรรม การฝึกลมหายใจปรับสมดุล โยคะ อาหารเพื่อสุขภาพ หยอดหู หยอดตา พอกทา แช่มือ แช่เท้า กัวซา การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เป็นโอกาสทำให้ชาวชุมชนได้ดูแลสุขภาพ และเป็นการแบ่งปันความรักความอบอุ่น ให้ญาติธรรมใกล้ไกลได้เข้าวัดฟังธรรม ดูแลสุขภาพพึ่งตนพ้นทุกข์ เป็นภาพบรรยากาศ ครอบครัวอบอุ่น รอยยิ้ม เสียงหัวเราะเราจะมาพบกันใหม่ เจริญธรรมสำนึกดีครับ